สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะพาทุกคนไปดูเรื่อง เก้า อาหารที่กินแล้วทำให้อาการปวดหัวรุนแรงมากขึ้นไปชมกันเลยค่ะ หนึ่ง ขนมน้ำอัดลมสูตรไดเอทสูตรแคลอรี่ สอง เนื้อสัตว์สำเร็จรูป เนื้อสัตว์แปรรูปค่ะ สาม ซีอิ๊ว สี่ กล้วย ห้า อะโวคาโด หก หมากฝรั่ง เจ็ด ชีส แปด เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดค่ะ เก้า อาหารทุกชนิดที่มีผงชูรสค่ะ นี่ก็คืออาหาร เก้า ชนิดนะคะ ที่กินแล้วทำให้ปวดหัว ถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะคะ ขอบคุณค่ะที่รับชมค่ะ